สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> คือมาต้องพูดเสียงดังเทียววะ กระซางดอกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะผมมือต้อนรับความเฮงความปัง สวัสดีทุกทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเครียดอย่างมากมายกับชีวิตพี่น้องชีวิตนี้เฮามันแบบบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิยาวส่ำใด มาขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าพี่เป้ของเอื้อยหล่ามาหรือยัง ตอนนี้นะคะก็คือมีใบแบบ ใบของเอื้อยหล่ามาแล้ว แล้วก็ รอใบสรุปคือวันที่ ก่อนหวยออกหนึ่งวันน่ะจะมีใบสรุปพันคูณพันน่ะเอออันนั้นก็คือรออีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้กระแส ของเอื้อยหล่าถือว่ามาแรงแบบ หางวดติดพันคูณพันหางวดติดแล้วพี่น้องจ๋า งวดนี้หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิเป็นงวดที่หกหรือไม่ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังเน้นย้ำนะคะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะทุกคนค่ะอยู่ที่ดวงไพ่ดวงมันหมานไพ่หมานมัน ผู้ลางคนบอกว่าโอ้ยซื้อแต่บนโอ้ยซื้อแต่ล่างอืมโอ้ยซื้อบอกกลับ มันจิตับแต่เจ้าจักบอกซื้อเลขก็ซื้อบนซื้อล่างซื้อไปซื้อกลับมันนั่นแหละเนาะเออ แบบเพื่อแบบ ป้องกันเออป้องกันความน่าจะเป็นแบบนี้แหละนะพี่น้อง มักบนหลายเขาก็ซื้อบนหลายก็กลัวล่างจักน้อยเออมักอันล่างหลายกว่าบนก็ซื้อล่างหลาย หลายกว่าบนจักน้อยแบบนี้กันนะนะกันนะนะกันพลาด สำหรับงวดวันที่ อันนะสิบหกที่ผ่านมาเนาะก็สี่สองสองสี่เอื้อยหล่ะก็ยังเฮงยังปังอยู่คือเก่าสำหรับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะขอให้ทุกคน แบบว่า เชื่อมั่นแหละนะทุกคนเนาะตามอาจารย์ที่แบบปังๆเฮงๆนี่จักหนึ่งถึงสองท่านนะนะสองเต็มที่บอกเกินสามนะจ๊ะทุกคนจ๋าก่อนอั้นนะคะก่อนอั้นก่อนเกลี้ยงแผงเอื้อยหล่าให้มาแล้วนะจ๊ะ เด่นบนวิ่งเจ็ดนะคะเด่นบนวิ่งเจ็ดอืม หนึ่งแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดนะคะหนึ่งแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดอันนี้คือชุดบนนะคะเม็ดเดียวคือแปดเจ็ดนะคะเม็ดเดียวคือแปดเจ็ดส่วนล่างนะคะล่างวิ่งสามวิ่งรูดสามนะคะชุดล่างสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็บ่แม่นว่าเพิ่นสั่งมาซื้อล่างก็สิเอาแต่ล่างได้เห็นบ่งวดบักยานี่เพิ่นสั่งล่างออกบนนะคะแต่งวดนี่ เท่าที่สังเกตเนาะสี่หางวดที่ผ่านมา มันสิแบบมีงวดเว้นงวดที่อาจจะถือ ถือถือแค่บนหรือล่างนะคะ แล้วก็มีอีกงวดหนึ่งก็ถือบนถือล่าง แต่งวดบักยานี่ถือแค่ อันเดียว ถือแค่บนอันเดียวเนาะงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่อาจสิบนล่างก็ได้นะแต่พี่น้องจ๋าใครที่รอชุดสรุปเนาะชุดสรุป <laughs> โอ้ยลิ้นพันเลยบัดนี้ ใครที่รอชุดสรุปนะคะ ก่อนหวยออกหนึ่งวันงวดนี้ออกวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันศุกร์เนาะ ก็เป็นวันที่อ่อนอวยอีกแล้วนะคะก็อาเลขเพิ่นกสิมานะ กรกฎา อันนี้กรกฎาก็มีสามสิบเอ็ดคือกันเนาะ เลขอันนะสุดสรุปพันคูณพันกสิมาประมาณวันที่สามสิบหรือสามสิบเอ็ดถ้าพี่น้องบ่อยากพลาดนะคะกดติดตามกดกระดิ่งกด กดหยังก็ได้โอ้ยยุงกดหยังก็ได้เออ คอมเมนต์คอมเมนต์นะคะเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนเวลาแบบว่าพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆตัวเลขสวยๆคุณจะได้ไม่พลาดนะคะก่อนที่เขาจะอั้นก่อนที่มันจะหมดแผงนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้กราบขอบคุณมากๆค่ะลิ้นไปฮอดใส่วะเออขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าโชคหมานเด้อหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้คือคลิป ปฐมฤกษ์บอกปฐมฤกษ์ไหมลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ้าก็ช่างมันเถอะปะเออเจอกันคลิปหน้านั่นแหละคือสรุปนะจ๊ะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย